อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ ข้าพเจ้า อภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนะมัสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆัง นะมามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระ ผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ นั้น อะระ หะโต ซึ่งเป็นผู้ไกล จากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระ ผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ นั้น อะระ หะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระ ผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ นั้น อะระ หะโต ซึ่งเป็นผู้ไกล จากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Itipi so bhagavā. เพราะเหตุอย่างนี้นี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น Arahaṃ เป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddho เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Vijjācaraṇasampanno เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ Sugato เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี Lokavidū เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง Anuttaro purisadammasārathi เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า Satthā devamanussānaṃ เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย Buddho เป็นผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบานด้วยธรรม Bhagavāti เป็นผู้มีความเจริญ จำแนกธรรม สั่งสอนสัตว์ดังนี้ องค์ใดพระ สัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกเลสมารบ่มีมน มีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัวสุวคนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วยพระกรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอ คกันดารชี้ทางบรรเทาทุกข์และชี้สุข เกษมสาร ชี้ทางพระนฤพานอันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิทจักร สุจรัต วิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบ ประจักษ์จริง กำจัด ล้างใจ หยาบสันดานบาป แห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาป บำเพ็ญบุญ ข้าขอ ประนดน้อมศิระกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณยภาพนั้นนิรันดร สวากขาโตภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจัตตังเวทิตัพโพ วินยูหิติ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้ ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตว์สันดาน สว่างกระจ่างใจมน ธรรมใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึงยน และเก้ากับทั้งนฤพาน สมญาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสุทธิ์พิเศษสุขใส อีกธรรมต้นทางคันไล นามขนานคานไข ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดุจคลอง ให้ล่วงลุปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ญายะปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรม เป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยะทิทัง ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐะปุริสปุคคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสะ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุเนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะ ที่เขานำมาบูชา ปาหุเนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะ ที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขิไณยโย เป เป็นผู้ที่ควรรับทักษิณาทาน Añjalikaraṇīyo เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี Anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้ สมใดสาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จภควันต์ เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบรรลุทางที่อัน ระงับและดับทุกข์ภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราศมัวหมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มิลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกัย และเกิดพิบูลพูนผล สมญาเอารสทศพล มีคุณอนนท์ อเนกจะนับเนื้อตรา ข้าขอนบหมู่พระสรา พกทรงคุณานุคุณประดุจรำพัน ด้วยเดชบุญข้าอภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัติไสย จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, คริเมขลัง อุทิตะโค รสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเต ชยสิทธินิจจัง สมเด็จพระผู้มีพระภาค ผู้เป็นจอมของนักปราชญ์ ทรงชนะพญามารพร้อมด้วยเสนา ซึ่งเนรมิตแขนได้ตั้งพัน มีมือถืออาวุธ ครบทั้งพันมือ ขี่ช้างคีรีเมข ส่งเสียงสนั่นน่ากลัว ด้วยธรรมวิธีมีทานบารมีเป็นต้น ด้วยเดชของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ขอความสำเร็จแห่งชัยชนะจงมีแก่ท่านเป็นนิจเทอญ ปางเมื่อพระองค์ปรมพุทธวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมาธิณโพธิบัลลังก์ ขุนมารสหัสสภาหุภา หุวิชา วิชิตคลัง ขีคี ริเมขลาประทัง คาชาเหียงกระเฮิมหัน แสงเสงสรา บุทธประดิษฐ์ กาลคิดจรราน รุมพล พหล พยุหปาน พระสมุทรทนองมา หวังเพื่อผจญวรมุนินทสุชินนราชา พระปราบพหล พยุห มา พระมาเลืองมาลายสูน ด้วยเดชะองค์พระทศพล สุวิมลละไพบูลย์ ธานา ทิธรรม มาวิธิกุลชนะน้อมมโน ตาม ด้วยเดชะสัจจวาจนา และนามา มิองค์สาม ขอจง นิกร พละสยาม ชายสิทธิทุกวาน ถึงแม้ จะมี อริวิเศษ พลเดชะเทียมมาร ขอไทยผจญ พิชิตพลานอริแมนมุนินทร